ใครเป็นผู้เขียนพระคริสตธรรมคัมภีร์ พระคริสตธรรมคัมภีร์แบ่งออกเป็นสองภาค พันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ พันธสัญญาเดิมประกอบด้วย 39 เล่มและพันธสัญญาใหม่ประกอบด้วย 27 เล่มรวมแล้ว 66 เล่มด้วยกัน พระคัมภีร์มีผู้เขียน 40 คนซึ่งเขาอาศัยอยู่คนละประเทศกัน พูดภาษาที่ต่างกัน และมีพื้นฐานที่แตกต่างจากกัน ภาษาที่ใช้เขียนพระคัมภีร์มีอยู่ 3 ภาษาด้วยกันคือภาษาฮิบรู ภาษาอาราเมอิก และภาษากรีก ในจำพวกผู้เขียนจะมีกษัตริย์นายแพทย์คนเลี้ยงสัตว์คนเก็บภาษีอาจารย์ นักเขียนและชาวประมงเป็นต้น ทั้งหมดใช้เวลาเขียนถึง 1,600 ปีลองคิดดูสิผู้เขียน 40 คนใช้เวลาเขียน 55 ชั่วอายุคนรวมแล้ว 66 เล่ม เมื่อเอามารวมเป็นคัมภีร์เล่มเดียว ก็จะเห็นความสอดคล้องกลมกลืนกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างกับภาพประกอบจิ๊กซอว์ จะอธิบายได้อย่างไร มีคำตอบอยู่คำตอบเดียวพระคัมภีร์เป็นหนังสือมหัศจรรย์ของพระเจ้า พระคัมภีร์เป็นการบันทึกข้อความตามที่พระเจ้าดลใจผู้เขียน 40 คนให้บันทึก เป็นพระดำรัสของพระเจ้าซึ่งคนนับเป็นพันๆได้ยินได้ฟังและได้สัมผัสด้วยตัวเองพร้อมกับหมายสำคัญของพระเจ้าในชีวิตเขา พระเจ้าเองเป็นผู้ทรงดลใจให้เขียนพระคัมภีร์ หมายความว่าอย่างไร พระคัมภีร์กล่าวถึงการดลใจจากพระเจ้าดังนี้ 2 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อ 16 พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 20 ถึง 21 ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน คือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความหมายคำของผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เอาเองไม่ได้ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้นไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์เลย แต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้าตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจเขา ตามเนื้อหาในพระธรรมเปโตรเราจะเห็นว่าไม่มีใครสามารถเขียนพระคัมภีร์ได้ตามความประสงค์ของตนเอง แต่เขาเขียนตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจเขา พระเจ้าทรงดลใจให้ผู้ที่พระองค์ทรงเลือกสรรให้บันทึกด้วยหลายวิธี พระเจ้าทรงดลใจให้เขียนในสิ่งที่เขาเห็น วิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 11 ตรัสว่าสิ่งที่ท่านเห็นนั้นจงเขียนไว้ในหนังสือม้วน และส่งไปให้คริสตจักรทั้ง7คือคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส เมืองสเมอร์นา เมืองเปอร์กามัม เมืองทิยาทิรา เมืองซาดิส เมืองฟิลาเดลเฟีย และเมืองลาวดีเซีย พระเจ้าทรงดลใจให้เขียนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ อย่างตอนที่ชาวอามาเลกโจมตีอิสราเอลและพระเจ้าช่วยให้อิสราเอลชนะ หลังจากนั้น พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงเขียนข้อความต่อไปนี้ลงในหนังสือเพื่อเตือนความจำทั้งเล่าให้โยชูวาฟังคือเราจะล้างเผ่าพันธุ์อามาเลกให้สิ้น ไม่ให้ปรากฏในความทรงจำของประชาชนภายใต้ฟ้าเลยอพยพบทที่17ข้อ14พระเจ้าทรงดลใจให้เขียนคำตรัสของพระเจ้าอย่างที่พระเจ้าตรัสกับโมเสส เฉลยธรรมบัญญัติบทที่27ข้อ8และจงจารึกทุกถ้อยคำของธรรมบัญญัตินี้บนศิลานั้นอย่างชัดเจน และอย่างที่พระเจ้าตรัสกับยอห์นวิวรณ์14ข้อ13และข้าพเจ้าได้ยินเสียงจากสวรรค์กล่าวว่าจงเขียนไว้เถิดว่า และพระวิญญาณตรัสว่าจริงอย่างนั้น การดลใจแต่ละวิธีถือว่าเป็นพระคัมภีร์ทั้งนั้นไม่ได้เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนใดคนหนึ่ง ชุมชนของพระเจ้าในแต่ละยุคสมัยของตนรับรองว่าพระคัมภีร์ทั้งหมดเป็นพระวจนะของพระเจ้า พันธสัญญาเดิมมีหนังสืออยู่4ประเภทได้แก่บทบัญญัติเรื่องประวัติศาสตร์บทกวี และบทความเผยพระวจนะ โทราบันทึกทั้งบัญญัติของโมเสสและประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลในนั้นมีหนังสือ5เล่ม หนังสือประวัติศาสตร์เขียนขึ้นตามกาลเวลาเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์กษัตริย์ดาวิดเป็นผู้ประพันธ์เพลงสดุดี หนังสือผู้เผยพระวจนะเขียนโดยบรรดาผู้เผยพระวจนะ พระเจ้าทรงดลใจให้แต่ละคนบันทึกเหตุการณ์และสิ่งที่เขาพูด พันธสัญญาใหม่ได้แก่พระกิตติคุณ4เล่มซึ่งบันทึกคำพูดและการกระทำของพระเยซู กิจการของอัครทูตซึ่งบันทึกการขยายตัวของคริสตจักรยุคแรกโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เคลื่อนไหว กฎหมายที่เขียนถึงบุคคลหรือคริสตจักรต่างๆซึ่งเขียนขึ้นโดยผู้เขียนที่มีการยอมรับในยุคแรก การดลใจจากพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าหนังสือในพระคัมภีร์ถูกประทานลงมาเป็นเล่มๆ แต่หมายความว่าพระเจ้าทรงดลใจและประทานความคิดให้กับผู้เขียนแต่ละคน พระกิตติคุณหมายถึงอะไรคำว่ากิตติคุณเป็นศัพท์ที่มาจากคำภาษากรีกอีวอนเกลิออนซึ่งแปลว่าข่าวประเสริฐ คำว่าอีวอนเกลิออนตั้งแต่สมัยพระเยซูจนถึงทุกวันนี้ หมายถึงคำพูดและการกระทำของพระเยซูเมสสิยาที่เอามาบันทึกเป็นหนังสือพระกิตติคุณ4เล่ม ข่าวประเสริฐคือพระเยซูเองผู้ซึ่งพระเจ้าประทานให้กับโลกผู้ทรงสั่งสอนสาวก ผู้ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่บาปของมนุษยชาติทรงฟื้นคืนพระชนและทรงกลับคืนสู่สวรรค์ พระเยซูทรงสั่งสอนสาวกของพระองค์และประชาชนที่ติดตามพระองค์ พระองค์ทรงกระทำภารกิจของพระเจ้าเป็นเวลา3 ปีครึ่ง พระองค์และเหล่าสาวกจะเดินทางไปสอนและทำกิจในแต่ละเมืองแต่ละหมู่บ้านในประเทศอิสราเอล สาวกได้ยินคำสอนของพระองค์ทุกวันจำแม่นในสิ่งที่เขารับฟัง สอนต่อและเอามาบันทึกเป็นหนังสือที่เราอ่านมาจนถึงทุกวันนี้ พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้มนุษย์เป็นผู้เขียนพระคัมภีร์ด้วยปัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ดลใจ บางคนสงสัยว่าพระคัมภีร์ทั้งภาคพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่รักษาไว้ได้อย่างไม่ถูกเปลี่ยนแปลง หรือถูกบิดเบือนจริงหรือไม่ ในปีค.ศ. 1946 มีการค้นพบม้วนหนังสือเดดซีในเมืองคุมรานทางตะวันตกเฉียงเหนือของทะเลเดดซี ม้วนหนังสือเหล่านั้นหลายม้วนเป็นสำเนาของคัมภีร์ฮิบรูตั้งแต่ศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตศักราช เมื่อเอามาเทียบกับพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมปัจจุบัน ปรากฏว่าพระคัมภีร์รักษาไว้ได้อย่างดี พระกิตติคุณเป็นการบันทึกคำพูดและการกระทำของพระเยซูเมสสิยา โดยมีสี่ท่านเป็นผู้บันทึกไว้ มัทธิวกับยอห์นซึ่งท่านทั้งสองเป็นสาวกของพระเยซู มาระโกเป็นผู้เขียนตามคำเล่าของเปโตรสาวกของพระองค์ นายแพทย์ลูกาบันทึกจากสิ่งที่อัครทูตของพระองค์พูดให้ฟัง เป็นคำจากประจักษ์พยานเขาไม่ได้เขียนตามใจชอบบิดาแห่งคริสตจักรยุคแรกรายงานว่าคนเหล่านี้ เป็นผู้เขียนจริง พระคัมภีร์ในส่วนของพระกิตติคุณ บันทึกคำพูดคำสอนและชีวประวัติของพระเยซูไม่นานหลังจากที่พระองค์กลับขึ้นสู่สวรรค์ สาวกของพระองค์ส่วนหนึ่งเป็นผู้บันทึกและอีกส่วนหนึ่งเป็นผู้ยืนยันว่าเป็นความจริงอย่างที่เขียนไว้ สำเนาพระกิตติคุณนี้แพร่หลายไปทุกที่ทั่วโลกยุคโบราณ สำเนานับเป็นพันๆฉบับที่ค้นพบแสดงว่าเหมือนกันถึง 99.5% ดูต่อในวิดีโอมหัศจรรย์ พระคริสตธรรมคัมภีร์รักษาไว้อย่างไม่คาดคิดลิงก์อยู่ในส่วนอธิบายวิดีโอ ที่สำคัญคือแต่ละคนจะเล่าถึงเหตุการณ์เดียวกัน เรื่องชายคนเดียวกันและคำกล่าวเดียวกันของพระเยซู อย่างน้อยกิตติคุณ3เล่มเขียนเสร็จภายใน 20-30 ปีหลังพระเยซูขึ้นสู่สวรรค์ กิตติคุณเล่มที่4เขียนขึ้นมาทีหลังโดยยอห์นสาวกของพระเยซูเป็นผู้เขียน คริสเตียนถือว่าพระคัมภีร์เป็นพระดำรัสของพระเจ้า แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือพระคัมภีร์จะนำเราไปถึงพระเยซูผู้ทรงเป็นพระวาทะผู้ทรงพระชนอยู่ของพระเจ้า ไม่มีเหตุผลใดที่สาวกจะเปลี่ยนข้อความและคำพูดของพระเยซู เขาจะพูดว่าพระเยซูคือพระเจ้าและยอมเสี่ยงที่คนยิวจะข่มเหงและประหารชีวิตเขาเนื่องจากคำพูดแบบนั้นหรือ ถ้าสิ่งที่บันทึกไว้เป็นสิ่งที่เขาเองเปลี่ยนแปลง เขาจะยอมแม้กระทั่งตายเพราะความศรัทธานั้นหรือ มีการบันทึกเรื่องพระเยซูตั้งแต่ไม่กี่ปีหลังที่พระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ฉบับโบราณเหล่านี้ถูกต้องถึง 99.5% คริสเตียนมีพระคัมภีร์ฉบับโบราณที่เป็นสำเนาต้นฉบับพิสูจน์ได้ว่าตรงกับต้นฉบับถึง 99.5% อีก 0.5% ที่ไม่มีความแน่นอนนั้นไม่ได้เปลี่ยนคำสอนในหลักข้อเชื่อใดๆเลย พระเจ้าอาจอนุญาตไม่ให้ถึง 100% เพื่อมนุษย์จะได้ไม่นมัสการบูชาหนังสือแทนพระเจ้าองค์เดียว คนรุ่นพระเยซูจะเชื่อถือพระคัมภีร์ได้ก็เนื่องด้วยมีอัครทูตที่ยืนยันสำเนาแท้ ไม่เคยพบว่าคำสอนหรือหลักข้อเชื่อพระคัมภีร์เปลี่ยนแปลงไปภายในศตวรรษแรก บางคนจะบอกว่าหนังสือที่เปาโลเขียนไม่ใช่พระคัมภีร์ สาวกคนใกล้ชิดของพระเยซูคือเปโตรบันทึกว่าสิ่งที่เปาโลเขียนนั้นเป็นพระดำรัสของพระเจ้า บิดาแห่งคริสตจักรช่วง2 ศตวรรษแรก เช่นโปลีคาร์ปเห็นว่าเป็นพระคัมภีร์ ส่วนเคลเมนต์แห่งโรม อิกเนเชียสและจัสตินมาร์ตินใช้คำพูดของเปาโลและคำจากหนังสือของผู้เขียนอื่นเสมือนพระคัมภีร์ ถึงแม้มีการข่มเหงเกิดขึ้นในคริสตจักรยุคแรก หนังสือนี้กระจายไปทั่วแผ่นดินและคำสอนไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยมีการควบคุมพระคัมภีร์ใหม่แต่อย่างใด จะเชื่อใครดี อานัทวิ่งกลับบ้านเล่าให้ทุกคนในหมู่บ้านฟังว่าเขาเห็นกวางป่า ภายหลังมีคนในหมู่บ้าน10 คนเล่าเหตุการณ์ที่เขาเห็น คือที่เขาเห็นอานัทมองดูแพะวิ่งเข้าป่า จะเชื่อว่าอานัทเห็นกวางป่าหรือจะเชื่ออีก10 คนที่บอกว่าอานัทเห็นแพะจะเชื่อใครดี เรามีพระคัมภีร์ฉบับโบราณตั้งแต่ศตวรรษที่2เหมือนกันหมดทั่วโลกยุคโบราณ ถ้าคนในคริสตจักรเปลี่ยนคำสอนแล้วทำไมหนอหนังสือที่ค้นพบถึงได้เหมือนกัน 99.5% ถ้าหลายร้อยปีหลังมีคนอ้างว่ารู้ถึงเนื้อหาในพระกิตติคุณ ซึ่งต่างจากพระกิตติคุณที่อัครทูตที่ใช้ชีวิตอยู่กับพระเยซูยืนยันมานั้น คุณจะเชื่อเขาหรือ ถ้าคนนั้นที่ไม่เคยพบพระเยซู มีชีวิตอยู่หลายร้อยปีหลังพระเยซู มาอ้างว่ามีความรู้จากเบื้องบนว่าพระเยซูพูดอะไรไว้ แต่ความรู้นั้นไม่ตรงกับสิ่งที่สาวกสอนและบันทึกไว้ ลองเอามาเทียบกับพยานคนเป็นพันๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์และได้ยินพระเยซูพูดคำนั้นๆและจำเอาไว้ คุณจะเชื่อใครดี พระเจ้าดลใจ ประจักษ์พยาน อัศจรรย์ พระคริสตธรรมคัมภีร์